สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาทำน้ำยา ไล่ตุ๊กแกไล่จิ้งจกครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
นี่ครับคือวัตถุดิบจะมาทำในวันนี้ครับ คือยาสูบครับ ยาสูบนี่คือมันมันสูบบ่ได้แล้วครับ มันมูลเศษยา ผมเลยจะเอามาทำเป็นยา ไล่ตุ๊กแกไล่จิ้งจกครับ อยู่ในบ้านครับ ตัวที่สองครับ คือน้ำส้มสายชูครับ ที่สามคือผ้า บางครับ ที่มันเป็น รูเป็นรู จักหน่อยผ้าห่างๆเพื่อว่ามันจะระบาย กลิ่นของ ยาสูบออกมาครับ เดี๋ยวมาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ ทำกันได้ง่ายๆไผๆก็ทำได้ครับ นี่ครับคือเอายาสูบเทลงไปครับ ประมาณกำมือหนึ่งก็พอแล้วครับ ถ้า ซื้อเอาแค่ ซองเดียวก็พอครับ เรื่อง ตุ๊กแกจิ้งจกหายเกลี้ยงครับ น้ำส้มสายชูครับ คือมันถือกินสุนของ ยาสูบบวกน้ำส้มสายชูแล้ว ตุ๊กแกจิ้งจกอยู่บ่ได้ครับ หนีกระเจิงครับ เรื่อง ตุ๊กแกจิ้งจก หายจากบ้านทันทีครับ แค่มีสองอย่างนี้ครับ เพราะมันแพ้กิน น้ำส้มสายชู บวกยาสูบครับ ง่ายๆครับไผก็ทำได้ครับ ประหยัดก็ประหยัดทำครั้งเดียว ใส่ได้จนกว่า กลิ่นของ สองอย่างนี้ จะ เบิดครับ เอาไปห้อยไว้ตรงที่ตุ๊กแกจิ้งจก มันอยู่ ตรงที่มันมาขี่ใส่นั่นแหละครับ ครับคือแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปห้อยไว้แล้วครับ นี่ครับผมจะพาพี่น้องเอา น้ำยาไล่ตุ๊กแก ไล่จิ้งจกครับ มาวางไว้ตรงที่ จิ้งจก ตุ๊กแกสอบมา ขี่ใส่ครับ นี่ครับมีตั้งแต่ ขี่ จิ้งจกทั้งนั้นครับ ผมเลยจะเอามาห้อยไว้ตรงนี้ครับตรงที่ จิ้งจก ตุ๊กแกมันมาครับ แต่ว่าอยู่ในบ้านนี่บ่มีตุ๊กแกครับมีแต่จิ้งจกครับ ผมเลยจะเอาห้อยไว้ตรงนี้ครับ ตรงที่มัน สุกซุ่ม นี่ครับแถวนี้ มีแต่ขี่จิ้งจกกันทั้งนั้นครับ คือสูตรนี้สูตรที่ผมทำในวันนี้สูตรมันแรงอีหลีครับสูตรนี้ มีเท่าใด หนีกระเจิงครับบ่มีมาใกล้บ้านเฮาอีก ถ้าอยู่บ้านพี่น้อง มันหลาย ให้พี่น้องทำเป็นหลายห่อหลาย ไปไว้หลายจุดครับ ปัญหาเรื่องจิ้งจกเรื่องตุ๊กแกนี่บ่มีมาใกล้อีกแล้วครับ สำหรับ ตุ๊กแกกับจิ้งจกที่มารบกวน เฮาอยู่ในบ้านขี่ให้เต็มบ้านเต็มเฮือนเฮา ทำกันง่ายๆครับแค่ยาสูบ ผสมกับน้ำส้มสายชู แล้วเอามาห้อยแขวนไว้ตามที่ จิ้งจก ตุ๊กแกซุกซุ่มก็คือ เบิดปัญหาแล้วครับสำหรับ การ ไล่จิ้งจกตุ๊กแกครับ สำหรับ มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม และกดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ